สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอเทพเจ้าอินเดีย นั่นก็คือพระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพเจ้าของชาวฮินดู เป็นพระโอรสของพระศิวะ มีความเชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นองค์เทพเจ้า ผู้ช่วยขจัดปัดเป่าความขัดข้อง และเป็นผู้ที่อำนวยความสำเร็จให้กับกิจการทั้งหมดทั้งปวง ชาวอินเดียเมื่อจะประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา หรือมีการเล่าเรียนวิชาความรู้ต่างๆ ด้านศิลปวิทยา ก็จะต้องบูชาและทำความเคารพต่อองค์พระพิฆเนศก่อนอยู่เสมอ เพื่อขอความสำเร็จให้กิจการและการเรียนนั้นๆสำเร็จไปได้ด้วยดี ตามตำราเล่าว่าพระพิฆเนศเป็นโอรสที่พระแม่ปารวตี ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระศิวะได้เสกขึ้นมาเพื่ออยู่คอยปรนนิบัติรับใช้ ครั้งที่พระศิวะเสด็จไปบำเพ็ญสมาธิเป็นระยะเวลานาน ครั้งนั้นพระแม่ปารวตีต้องอยู่เพียงลำพัง พระนางจึงได้เสกโอรสขึ้นมาเพื่อดูแลและปกป้องบุคคลที่จะเข้ามาทำร้ายและก่อความวุ่นวาย มีอยู่คราวหนึ่งที่พระแม่ปารวตีต้องการจะสรงน้ำในพระตำหนักด้านใน จึงได้รับสั่งให้พระโอรสคอยนั่งเฝ้าหน้าประตูเอาไว้ และรับสั่งว่าห้ามมิให้ผู้ใดเข้ามาในพระตำหนักของพระองค์ทั้งสิ้น แต่เป็นคราวเดียวกันกับที่พระศิวะเสด็จกลับมายังพระตำหนัก เมื่อต้องการเข้าไปข้างใน กลับพบว่ามีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งนั่งขวางไว้ไม่ให้เข้าตามคำรับสั่งของพระมารดา เหตุการณ์ในครั้งนั้นส่งผลให้พระศิวะโกรธมากที่ถูกขวางทางไว้ ทั้งสองจึงทะเลาะกันใหญ่โต จนเทพทั่วทั้งสวรรค์ต่างเกิดความวิตกเกรงกลัวต่อหายนะที่จะเกิดขึ้น ในที่สุด พระโอรสก็ถูกตรีศูลของพระศิวะตัดศีรษะจนขาด สิ้นใจตายลงทันที โดยที่พระศิวะไม่ได้ทราบเลยว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นทรงเป็นพระโอรสของพระมเหสีของตนเองที่ถูกเสกขึ้นมา เมื่อพระแม่ปารวตีได้ยินเสียงดังครึกโครมก็เดินออกมาดู และเมื่อเห็นว่าพระโอรสของพระนางถูกปลิดชีพโดยพระสวามี พระนางจึงตัดพ้อต่อว่าพระศิวะและโศกเศร้าโศกาเป็นอย่างมาก พระศิวะเมื่อทราบความจริงก็ทรงรับปากว่าจะฟื้นคืนชีพพระโอรสให้ แต่หาศีรษะของพระโอรสไม่พบ จนเกือบจะเลยเวลาที่จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ พระศิวะจึงทรงมีคำสั่งให้เทวดาผู้เป็นบริวารเดินทางไปทิศเหนือ และให้ตัดศีรษะของสิ่งมีชีวิตสิ่งแรกที่พบ เพื่อนำมาต่อให้กับเทวบุตรผู้เป็นโอรส ไม่นานนัก เทวดาก็เดินทางกลับมา พร้อมกับนำเศียรช้าง เพื่อมาต่อให้พระโอรส เมื่อพระโอรสฟื้นคืนชีพ จึงได้รับการยกย่องและตั้งพระนามให้ว่า พระพิฆเนศ ผู้ซึ่งแปลว่า เทพผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคและความทุกข์ยากทั้งปวง โดยได้อวยพรเอาไว้ว่า ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆทั้งหมด จะต้องมีการทำพิธีบูชาองค์พระพิฆเนศก่อน เพื่อความสำเร็จของพิธีเหล่านั้น เมื่อได้ชุบชีวิตฟื้นแล้ว พระนางปารวตีจึงทรงเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ทั้งสองพระองค์ได้ฟังว่า ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นพระบิดาและพระโอรส ซึ่งฝ่ายโอรสได้ฟังดังนั้นถึงกลับหมอบกราบขออภัยโทษ เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของตน พระศิวะทรงพอพระทัยยิ่งนัก ถึงกับประทานพรให้กับพระโอรส ให้เป็นผู้มีอำนาจเหนือเหล่าภูตผีทั้งปวง และทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด จากนั้นมาพระพิฆเนศจึงได้เป็นเทพที่เป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จทั้งปวง โดยได้รับความเคารพจากชาวฮินดูอย่างมาก เพราะเดิมทีชาวฮินดูจะนับถือเทพทุกชนิดที่เป็นสัตว์ และเชื่อว่าช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมด จึงยกให้พระพิฆเนศเป็นหัวหน้าของเหล่าเทพทั้งหลายนั่นเอง ในการกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศยังมีความเชื่ออีกว่า องค์รูปปั้นของพระพิฆเนศมีหลายปาง ซึ่งแต่ละปางก็จะใช้ในการกราบไหว้บูชาของแต่ละสายอาชีพที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่ผู้คนที่นับถือพระพิฆเนศจะรวมตัวกันในเทศกาลคเนศจตุรถี ซึ่งเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการบูชาพระพิฆเนศ โดยจะทำพิธีกันในวันแรม4ค่ำเดือน9และวันแรม4ค่ำเดือน10ซึ่งถือว่าเป็นวันกำเนิดของพระพิฆเนศ ในวันนั้นพระองค์จะเสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ เพื่อประทานพรแก่ผู้ศรัทธาพระองค์ท่าน เทศกาลนี้มีการจัดพิธีกรรมบูชา และการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทั่วประเทศอินเดีย และในอีกหลายประเทศที่มีผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในพิธีจะมีการจัดสร้างเทวรูปพระพิฆเนศขนาดใหญ่จำนวนมาก แล้วแห่แหนองค์เทวรูปไปทั่วเมือง และมุ่งหน้าไปสู่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วทำพิธีลอยเทวรูปลงสู่แม่น้ำหรือทะเล เพื่อส่งเสด็จสู่สวรรค์ และนี่ก็เป็นหนึ่งอีกเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานกำเนิดพระพิฆเนศซึ่งตามตำราการกำเนิดของพระพิฆเนศนั้น ก็มีหลายสำนวน หากข้อมูลที่ให้มาในวันนี้ มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ เรื่องเล่าร้อยตำนาน ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ